นี่หัวหน้าทีม เอาสัมภาษณ์หน่อยน้องๆมาจากไหนกันเนี่ย จากนางรอง อ่ามาเที่ยวเล่นใช่ไหม โอ้มาเที่ยวเล่นวันนี้วันนี้ไม่ได้เรียน ฮะ พากันโดดเรียน นี่เออไม่เรียนกศน อันนี้มาเล่นเฉยๆใช่ไหม มาหาปอนๆกับไอ้กุ้ยเฉยๆใช่ไหม อืม อ๋อตะเลิดมาเลย เขาพามาเล่นปอนเห็นไหมนี่อีกคนหนึ่งมาสิบคนนี่ว่า สิบคนได้นี่ อีกอีกหนึ่งคนก็ครบทีมฟุตบอล โอ้โห อืม แหมกินข้าวกันหรือยัง กินก๋วยเตี๋ยวไหมเดี๋ยวนาเลี้ยง เออ เออไอปอนกับ กุ้ยไม่ต้องกินเราเจ้าถิ่นนั่งดูเขากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้ครับ
หืม
ไม่ได้ครับ
ทำไม
เขาเป็น เอฟ ซี
เอา แล้วไงเราต้องเลี้ยงเขาดิ เออ
ไม่
อ๋อ ป้าเดี๋ยวพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมาไกล อ่าเดี๋ยวถามชื่อก่อนชื่ออะไรนะ
แบ่งครับ
ฮะ อ่าทางนี้
ภูมิครับ
เออ อ่าชื่ออะไร
มีครับ
มี หันมาหน่อยชื่ออะไร
ดำครับ
ตั้มเอาหนุ่มๆชื่ออะไร
ไทยครับ
ทางนู้น
ไกลครับ
ทางนี้ล่ะ
ตันครับ
โอ้โหมากันเยอะเลย วันนี้พามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะฮะ มีทุกยี่ห้อ อืม เอานายมาทีหลังสั่งเลย สั่งเลย นายกุ้ยอ่ะ กุ้ยเองสั่งไปของเองไป เออ เออเอา
ใครว่าไม่คิดจะวาน
ฮะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวเขื่อนไหม ให้กุ้ยพาไป
ไปด้วยไปครับไปครับ
อืม
ไปครับเพราะมีน้ำมัน
เออแต่แต่น้าไม่ได้ไปเด้อ จะไปประกอบเครื่องให้เขา
ไหลไหม
จากนี้ก็ประมาณ ห้าโล
อ๋อไก่อยู่
เอาออกไหม
จวดเลยพี่น้องจวด
อยากให้ไปอยู่แต่เจ้าถิ่นเยอะไม่ค่อยอยากให้ไปเท่าไหร่ มันสายสี่แถวนู้นมัน
มันเดือด
เราไปด้วยกันให้พี่กลับบ้านเลยมันจะได้ไม่ต้องรอกันลูก ไม่ต้องขี่เร็วเด้อ ขี่ไปเรื่อยๆลูกไม่ต้องขี่เร็วอืมอืม ขี่ดื้อใหญ่นะเรา อันนี้ลูกเก๊กนี่วะ อืม
ไม่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้ เออ บอลมารับด้วยเด้อเออไปเลย ไปไปห้ามขี่เร็วเด้อ
ลุงทำ ยูทูบ เหรอครับ
เออถามพวกนั้นดูอ่ะ เออเออทักมา ทักมาทางแชทก็ได้ ไป เออติดตามด้วยนะ ฝากติดตามด้วย วันหลังว่างมาเล่น เลน่านี่แรง เออวันหลังมา เออไปไปครับ